นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้ว แก้วมังกรภูเรือสดสดใหม่ๆจากสวนกิโลกรัมละ20 บาท3กิโล50 บาทมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับแก้วมังกรภูเรือใหม่ๆจากสวนโลละ20
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
บาท3กิโล50 บาทหวานหวานอร่อยอร่อยเชิญครับเชิญครับได้ยินเสียงนี้แล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับวันนี้หน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายแก้วมังกรภูเรือ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
สดๆใหม่ๆจากสวนมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับเพียงกิโลกรัมละ20 บาท3กิโล50 บาทมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับแก้วมังกรภูเรือสดๆใหม่ๆจากสวนมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com